ในหุบเขากัสมีที่เขียวขจีที่ยอดเขาสูงชันโอบกอดเมฆจนเหมือนจูบฟ้าและสายน้ำในลำธารสะท้อนแสงแดดระยิบระยับราวกับเงินเหลวที่นั่นมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อปอละคามลมพัดเบาๆผ่านตรอกซอกซอยและทุ่งนานำความสงบเก่าแก่มาสู่ผู้คนแต่ในป่าลึกที่ชื่อเบสบอลกลับซ่อนความน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง ทุกเช้าเมื่อแสงแรกค่อยๆลูบไล้ยอดเขาผู้คนรู้สึกว่าหุบเขาทั้งหุบเขาได้เก็บความสงบและความลับเอาไว้ในอ้อมอกและในวันนั้นเองสิ่งที่จินตนาการตัวหนึ่งทำกับเด็กสาวผู้บอบบางจะทำให้วิญญาณของคุณสั่นสะท้าน ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อกุนซาดวงตาของเธอใสลึกและมีสีสันราวน้ำในลำธารที่กระทบแสงอาทิตย์เส้นผมยาวดำสนิทปลิวไสวไปตามสายลมเหมือนกำลังเต้นระบำกับคลื่นน้ำกุนซาใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่ในใจกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่แตกต่างเสมอ พ่อของเธอเป็นช่างทำรองเท้าผู้ยากจนตรากตรำทั้งวันจนค่ำก็เหนื่อยล้าตัวกลับบ้านวันนี้เธอต้องออกไปซื้อยายามให้พ่อและนึกสนุกว่าจะแวะเดินเล่นริมลำธารสักหน่อยแสงเช้าอ่อนโยนกระทบใบหน้าลมเย็นพัดผมให้พลิ้วไหวกุนซาจัดผ้าคลุมไหล่หายใจลึกแล้วก้าวเดินช้าๆด้วยความตื่นเต้นแปลกประหลาดในอก ป่าเบสตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าป่าที่คนในหมู่บ้านพูดถึงด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวในตำนานเล่าว่าที่นั่นคือบ้านของสิ่งมีชีวิตน่ากลัวที่ซ่อนตัวมานานนับศตวรรษไม่ใช่แค่แมงป่องพิษร้ายธรรมดาแต่เป็นพลังลึกลับที่ดึงดูดมนุษย์ให้หลงเข้าไปและเมื่อหลงเข้าไปแล้วจะไม่มีวันกลับออกมาได้อย่างสมบูรณ์ กุนซาเลือกเส้นทางเล็กๆที่ตัดขอบป่าลมเบาๆพัดผ่านใบไม้กระทบหน้าทุกต้นไม้เหมือนส่งเสียงกระซิบกระซาบเธอหยุดหายใจฟังหัวใจเต้นแรงแต่ความกล้ากลับมากกว่าเส้นทางในป่าแคบและมืดสนิทต้นไม้หนาทึบจนแสงแดดแทบไม่เล็ดลอด ทันใดนั้น เธอเห็นแสงสลัววูบวาบอยู่ระหว่างต้นไม้หัวใจเต้นโครมครามนั่นคืออะไร แสงวิเศษหรือคำเชิญจากสิ่งลึกลับความอยากรู้และความกล้าผลักเธอให้ก้าวต่อ จนกระทั่งถึงลานโล่งเล็กๆข้างลำธารน้ำไหลเอื่อยๆเบาๆกุนซาหลับตาหายใจลึกลืมความทุกข์ในใจชั่วขณะหลงอยู่ในความงดงามของหุบเขาทันใดนั้นเสียงใบไม้ไหวเบาๆดังจากด้านหลังเธอหันขอบดวงตาเบิกกว้าง จากเงาต้นไม้รูปเงาสูงดำทะมึนก้าวออกมาดวงตาคู่หนึ่งส่องประกายแปลกประหลาดหัวใจกุนซาแทบหยุดเต้นนี่คือมนุษย์หรือสิ่งอื่นกันแน่เขาก้าวช้าๆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความจริงใจ ทำไมเธอมาคนเดียวเสียงเขาลึกและสงบ กุนซาตัวสั่นแต่ตอบเบาๆฉันแค่อยากให้ใจเบาขึ้นสักพัก เขาถอนหายใจยาวแววตาเปลี่ยนไปข้าชื่อรุซัมข้าเคยเกลียดผู้หญิงทุกคนแต่ดวงตาของเจ้าวิญญาณของเจ้าไม่เหมือนใครเจ้าทำให้ข้าเห็นว่าทุกดวงใจมีเรื่องราวของตัวเองและทุกเรื่องราวก็มีสีสันต่างกัน ทุกคำพูดของเขาทำให้กุนซาทั้งกลัวและตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงนี่คือความจริงหรือแค่ความฝัน ลมในป่าและเสียงน้ำไหลทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งมีเพียงดวงตาคู่ที่เจ็บปวดแต่จริงใจของรุซัมที่เหลืออยู่ เจ้ากลับไปเถอะเขาพูดเบาๆที่นี่ทุกย่างก้าวซ่อนความลับไว้และใครที่พยายามเข้าใจมัน จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก กุนซาสูดลมหายใจข้าไม่กลัวข้าอยากเข้าใจว่านี่คืออะไร รุสซัมมองทองเงียบๆสักพักแล้วพูดว่าถ้าเจ้าอยากรู้จริงจงเตรียมใจให้ดีเส้นทางนี้ไม่ง่ายต้นไม้ทุกต้นเงาทุกดวงและเสียงกระซิบทุกเสียงจะเล่าเรื่องใหม่ให้เจ้าและทุกเรื่องจะเติมทั้งแสงสว่างและความมืดในใจเจ้า เขาก้าวมาใกล้ดวงตายังคงลึกและเจ็บปวดหัวใจกุนซ่าเต้นแรงแต่เธอยังควบคุมตัวเองได้ทุกจังหวะทุกเสียงทุกแสงในป่ากำลังวาดภาพใหม่ในใจเธอป่าเริ่มมืดลงเงาต้นไม้ทอดยาวลงมาเธอรู้สึกว่าทุกก้าวกำลังพาเธอเข้าไปในความลับของป่าเบสมากขึ้น เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยแสงอ่อนโยนบ้านเรือนเล็กๆในหมู่บ้านหลังคาเก่าๆรับแสงแรกและเสียงลำธารเบาๆสร้างความสงบให้ทุกสิ่งแต่ในใจกุนซากลับไม่สงบดวงตาเสียงและคำพูดของรุซัมติดอยู่ในหัว เธอจัดผ้าคลุมไหล่เดินไปมัสยิดก้าวช้าแต่หัวใจเต้นแรงทุกก้าวทำให้ภาพรุซัมกลับมาอีกครั้งทั้งน่ากลัวและน่าดึงดูดเธอนั่งลงในมุมหนึ่งหลับตาอธิษฐานข้าอัลลอฮ์ขอทรงโปรดให้ใจข้ามีความสงบขอทรงช่วยข้าพ้นจากความทรมานนี้ขอทรงโปรดให้แสงสว่างแก่จิตวิญญาณของข้า ในมัสยิดมีนักปราชญ์ชราผู้หนึ่งผิวเหลืองใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นดวงตาลึกซึ้งคำพูดของท่านให้ความสงบอย่างประหลาดกุนซาเข้าไปนั่งใกล้พูดด้วยน้ำเสียงสั่นท่านครับผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม ท่านมองตาเธอถอนหายใจลูกเอ๋ยสิ่งที่เกิดในใจเจ้าคือการทดสอบความกล้าและศรัทธาพลังวิญญาณในป่าเบสมีผลต่อมนุษย์ เจ้าต้องเข้าใจว่าบางครั้งความรู้สึกของมนุษย์กับพลังของจินหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาจปะทะกัน กุนซาหัวใจเต้นแรงท่านครับรุซัมดวงตาของเขาเหมือนสัมผัสจิตวิญญาณของผมผมกลัวแต่ก็รู้สึกดึงดูดอย่างประหลาด นักปราชญ์ชี้ไปที่คัมภีร์กุรอานลูกเอ๋ยก่อนอื่นจงทำให้ศรัทธาเข้มแข็งการละหมาดดุอาและการอ่านกุรอานจะทำให้จิตวิญญาณของเจ้าสะอาดและแข็งแกร่งนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการหนีจากความรู้สึกที่พาไปผิดทาง กุนซาถอนหายใจลึกละหมาดในแสงเช้าที่ลอดเข้ามาในมัสยิดอธิษฐานอีกครั้งข้าอัลลอฮ์ขอทรงโปรดช่วยข้าพ้นจากความรู้สึกและความกลัวนี้ขอทรงโปรดให้ความจริงและทำให้จิตวิญญาณของข้าแข็งแกร่งขอทรงโปรดให้ข้ามีความกล้าที่จะเข้าใจการทดสอบนี้ หลังละหมาดเธอรู้สึกสงบขึ้นบ้างแต่ความอยากรู้ยังคงหลงเหลืออยู่นักปราชญ์พูดต่อลูกเอ๋ยจงเข้าใจว่าจินหรือสิ่งมีชีวิตที่ปลูกความรู้สึกในใจมนุษย์มักมีจุดประสงค์เพื่อทดสอบจิตวิญญาณและศรัทธาถ้าเจ้าเข้มแข็งในศรัทธาและจิตวิญญาณเจ้าจะผ่านการทดสอบทุกอย่างได้ กุนซาหลับตาสักครู่ทั้งกลัวและดีใจที่เริ่มเข้าใจเธอคิดในใจว่าถ้าเธอเข้าใจและควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้การทดสอบใดก็ไม่อาจทำลายเธอแต่ถ้าปล่อยให้ความกลัวและความสับสนครอบงำป่าเบสและความลับของรุซัมจะกลืนเธอไปตลอดกาล เธอขอบคุณนักปราชญ์แล้วเดินออกจากมัสยิดลมหายใจเบาลงแต่ในใจยังมีความตึงเครียดและความอยากรู้คืนนั้นเมื่อดวงจันทร์สาดแสงสว่างไปทั่วหุบเขากุนซานั่งบนดาดฟ้าสัมผัสเครื่องรางอธิษฐานข้าอัลลอฮ์ขอทรงโปรดให้ข้ามีความกล้าเผชิญหน้ากับความลับและความรู้สึกนี้ขอทรงโปรดให้พลังที่ข้าจะต่อสู้ด้วยศรัทธาและจิตวิญญาณ ราตรีลึกขึ้นลมเย็นพัดจากขอบหุบเขาหัวใจกุนซ่าเต้นแรงแต่เธอกำลังควบคุมความรู้สึกและศรัทธาไว้เธอเข้าใจแล้วว่าความลับของป่าเบสไม่ได้อยู่แค่ในป่าแต่ซ่อนอยู่ในใจและจิตวิญญาณของเธอด้วย และคืนแรกในชีวิตของกุนซาที่เปลี่ยนไปก็จบลงพร้อมความสงบและความอยากรู้ที่เดินเคียงกัน วันต่อมาเมื่อแสงสว่างของหุบเขากลับมาอีกครั้งกุนซารู้แล้วว่าทุกความรู้สึกและทุกความลับคือเรื่องราวใหม่ที่รอเธออยู่ ในหุบเขาปอละคามที่เขียวขจีแสงเช้าค่อยๆสาดลงบนผิวน้ำกุนซาก้าวออกจากโลกเล็กๆของตัวเองเพื่อทำให้ความทุกข์ในใจเบาลงเธอเดินในความสงบยามเช้าใบหน้ายังคงเหนื่อยล้าจากค่ำคืนแต่ดวงตามีประกายใหม่ ชาวบ้านยังคงกลัวป่าเบสเหมือนเคยแต่ใจของกุนซาต้องการสิ่งอื่นพ่อของเธอยังคงเป็นช่างทำรองเท้าผู้ยากจนแม่จากไปนานแล้วเธอจึงเป็นที่พึ่งของตัวเอง เช้าวันนั้นเธอถือตะกร้าเล็กๆใส่ผักและผลไม้เพื่อไปขายในตลาดหมู่บ้านพอถึงขอบป่าเบสบอลหัวใจเต้นแรงขึ้นเส้นทางมืดครึ้มแต่เธอไม่ยอมถอยเธอจัดตะกร้าให้มั่นและก้าวต่อ
เมื่อถึงริมลำธารน้ำระยิบระยับเธอตักน้ำใส่ตะกร้าเล็กน้อยทันใดนั้นเสียงใบไม้ไหวและการเคลื่อนไหวเบาๆดังจากความลึกของป่ากุนซาหยุดชะงักหันไปมองและพบแมงป่องสีดำสนิทตัวใหญ่ดวงตาส่องประกายราวกับมีชีวิตในความมืดยามค่ำคืน หัวใจเธอเต้นโครมแต่เธอไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำแมงป่องเลื้อยเข้ามาใกล้ดวงตาไม่มีความโกรธแต่มีความดึงดูดแปลกประหลาดกุนซารวบรวมความกล้าได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ มันเงยหัวขึ้นเสียงกระซิบเจ้าไปได้แต่จำไว้ เจ้าได้ย่างก้าวเข้ามาในเขตของข้าข้าจะตามหาเจ้าอีกคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความลับและคำสัญญาที่รออยู่ กุนซารีบคว้าตะกร้าวิ่งกลับหมู่บ้านหัวใจเต้นระรัวเมื่อถึงหมู่บ้านชาวบ้านถามเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าทุกอย่างความลับของป่าแมงป่องพิษและความดึงดูดประหลาดนั้น พ่อของเธอหน้าซีดนั่นคือแมงป่องแห่งป่าเบสคนเขาว่ามันเกลียดมนุษย์อย่าไปที่นั่นอีกแต่ในใจกุนซากลับเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดดวงตาเสียงและท่าทางของมันฝังลึกในใจ วันเวลาผ่านไปแต่ใจเธอไม่สงบทุกคืนเธอฝันถึงมันทุกครั้งที่ละหมาดเธออธิษฐานขอความสงบแต่คำตอบยังไม่มา เพื่อนสนิทของเธอชื่อซานาถามทำไมเจ้าดูทุกข์ใจนักกุนซาอึกอักข้าลืมดวงตาของแมงป่องตัวนั้นไม่ได้ซานาพิดเพ่นนั่นอาจเป็นเวทมนต์ของชัยฏอนเจ้าต้องไปหานักปราชญ์ วันต่อมาเธอไปหานักปราชญ์ชราท่านฟังทุกอย่างแล้วพูดลูกเอ๋ยนั่นไม่ใช่สัตว์ธรรมดาอาจเป็นจินตนาการที่ล่อลวงมนุษย์ให้ตกหลุมพรางความรู้สึกในใจเจ้าเกิดจากพลังของมัน แต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่กว่าท่านให้เครื่องรางพร้อมบอกให้ท่องโองการจากกุรอานเสมอ กุนซารับเครื่องรางคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่คืนนั้นยังคงกระสับกระส่าย คืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงเงาร่างหนึ่งปรากฏต่อหน้าเธอแมงป่องพิษตัวนั้นแต่คราวนี้อยู่ในร่างจริงดวงตายังคงส่องประกายเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดกุนซาข้าอยู่ห่างเจ้าไม่ได้เจ้าจุดไฟในใจข้าข้าเคยเกลียดผู้หญิงแต่ความรักของเจ้าเปลี่ยนข้า หัวใจกุนซาเต้นแรงนี่ไม่ใช่ความรักได้หรอก เจ้าเป็นจินข้าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นี่คือบ่า มันถอนหายใจข้ารู้แต่ความรู้สึกนี้ข้าควบคุมไม่ได้ข้าปล่อยเจ้าเป็นอิสระได้แต่ใครจะปลดปล่อยใจข้า น้ำตากุนซาไหลขอโทษข้าเถอะทางนี้มันผิด จินถอนหายใจลึกได้แต่จำไว้ข้าจะไม่มีวันห่างจากเจ้าแล้วหายไป กุนซากำเครื่องรางแน่นร้องให้ใจเธอติดอยู่ระหว่างสองทางทางของศรัทธาและความรู้สึกต่อแมงป่องนั้น วันเวลาผ่านไปแต่คำพูดและดวงตาของมันยังฝังแน่นเธอได้ยินเสียงมันในทุ่งนาเห็นมันในความฝันใบหน้าซีดเซียวรอยยิ้มหายไป เย็นวันหนึ่งขณะเธอซักผ้าข้างลำธารเสียงใบไม้ไหวอีกครั้งเงาในน้ำปรากฏมันคือจินในร่างเดิมแต่คราวนี้ร่างกายอ่อนแอดวงตาที่เคยสว่างจางลง ทำไมเจ้ามาอีกข้าบอกให้ห่างแล้ว มันพูดเสียงแผ่ว กุนซาข้าไปหานักบวชแล้วข้าพบทางแห่งการกลับเนื้อกลับตัวข้าละทิ้งพลังของข้าแล้วข้าอยู่ระหว่างจินและมนุษย์ น้ำตาเธอไหล นี่มันอันตรายชีวิตเจ้าจะเป็นอย่างไร ชีวิตข้าไร้ความหมายถ้าไม่มีเจ้าข้าอยากเป็นมนุษย์ เพื่อรักเจ้าได้อย่างถูกต้อง กุนซา ข้าต้องการเวลา มันพูด ได้แต่จำไว้ความรักของข้าจริงแท้ แล้วหายไป กุนซากำเครื่องรางแน่นร้องไห้ เช้าวันใหม่ในหุบเขาดูสดใสแสงนุ่มนวลสาดลงจากยอดเขาน้ำในลำธารระยิบระยับชาวบ้านยังคงทำมาหากินแต่ใจกุนซาเต็มไปด้วยความวุ่นวาย คืนแล้วคืนเล่ามันมาหาเธอในความฝันใจเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความปรารถนาที่ไม่สมบูรณ์เธอยืนอยู่ในลานบ้านดวงตาชื้นวูบวาบในมือเธอคิดข้าจะกลับไปป่าเบสได้จริงหรือรุซัมจะอยู่ที่นั่นจริงหรือแต่เสียงในใจบอกว่าถ้าไม่ไปตอนนี้เธอจะแพ้การทดสอบความกล้าตลอดกาล การเดินทางไปริมลำธารไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแต่ทุกย่างก้าวลมยิ่งเย็นขึ้นเงาของป่าเบสเหมือนเต้นระบำกับจังหวะหัวใจเธอกำผ้าคลุมไหล่แน่นบอกตัวเองว่าข้าไปแค่ครั้งเดียวเพื่อเข้าใจความลับในใจข้า เมื่อเข้าไปในป่าเธอเห็นแสงสลัวระหว่างต้นไม้ดวงตาคมขึ้นเพราะในแสงนั้น มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ใช่แมงป่องพิษอีกต่อไปแต่เป็นมนุษย์ดวงตายังคงมีประกายและความลับเก่าๆรุซัมมองเธอด้วยความเจ็บปวดกุนซาเจ้ามาทำไม เธอตอบเสียงสั่นรุซัมข้ากำลังฟังใจตัวเองข้าอยากรู้ว่าเจ้ามีจุดประสงค์อะไรเจ้าเป็นเพียงแมงป่องหรือมากกว่านั้น เขายิ้มบางๆข้าไม่ใช่แมงป่องอีกต่อไปข้ากำลังก้าวสู่ชีวิตมนุษย์เจ้ากำลังเห็นการทดสอบความกล้าและความรักของข้า ความตึงเครียดในป่าหนักหน่วงทุกใบไม้ทุกเสียงทุกเงาผสานกับความรู้สึกของทั้งคู่กุนซาพยายามก้าวเข้าใกล้ทุกก้าวทำให้ความกลัวและความรู้สึกผสมกันยิ่งแรง รุซัมค่อยๆจับมือเธอกุนซาข้าอยากให้เจ้าเห็นว่าความรักของข้าจริงแท้ถ้าเจ้ายอมข้าจะละทิ้งร่างเก่าและพลังทั้งหมดเพื่อมาเป็นมนุษย์เคียงข้างเจ้า กุนซาหลับตาความกลัวและความรักต่อสู้กันในใจเธอคิดข้าจะเสี่ยงขนาดนี้ได้จริงหรือนี่คือทางที่ถูกหรือควรหนี วันหนึ่งขณะเดินกลับจากตลาดใจเธอยิ่งกระวนกระวายเธอละหมาดให้รุซัมทุกคืนและรอเขาทุกเช้าวันหนึ่งหลังละหมาดที่มัสยิดเธอเห็นแสงประหลาดจากป่าหัวใจเต้นแรงเธอสัมผัสเครื่องรางแล้วเดินไป ที่จุดนัดพบเดิม มีชายคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นรูปร่างคล้ายรุซัมแต่ตอนนี้เป็นมนุษย์เต็มตัวร่างกายอ่อนแอลมหายใจแผ่วเบากุนซาวิ่งเข้าไปรุซัมเจ้าเป็นอะไรไป เขาลืมตาแผ่วเบากุนซาข้ากลับเนื้อกลับตัวแล้วอัลลอฮ์รับฟังข้าข้าเป็นมนุษย์แล้วแต่การทดสอบนี้กำลังพรากชีวิตข้า
น้ำตาเธอไหลพรากทำไมเจ้าทำเพื่อข้าขนาดนี้ ชีวิตข้าไร้ค่าโดยไร้เจ้าข้าอยากตายในฐานะมนุษย์ใกล้เจ้า กุนซาประคองเขาเดินกลับหมู่บ้านใจแหลกสลายเธอพาเขามานอนบนเตียงที่บ้านพ่อของเธอตกใจนี่ใครลูก พ่อนี่คือคนที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อลูกเขาเป็นมนุษย์แล้ว พ่อเรียกนักปราชญ์มาทันที ท่านเห็นแล้วพูดนี่คือปาฏิหาริย์ถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวด้วยใจจริงอัลลอฮ์ย่อมรับแต่สภาพเขาย่ำแย่ต้องอาศัยดุอา คืนนั้นทั้งหมู่บ้านจัดละหมาดพิเศษกุนซานั่งข้างรุซัมจับมือเขาน้ำตาไหลไม่หยุดรุซัมสัญญากับข้าว่าจะหายดีข้าเพิ่งเจอเจ้าข้าไม่อยากเสียเจ้าไป เขายิ้มแผ่วถ้าอัลลอฮ์รับการกลับตัวของข้าข้าจะรอดถ้าไม่ความรักของข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ ท่านนักปราชญ์เข้ามาวางมือบนศีรษะรุซัมท่ององค์การลมหายใจของรุซัมค่อยๆช้าลงกุนซาร้องให้สุดเสียงไม่รุซัมอย่าทิ้งข้า ทันใดนั้นแสงสว่างอ่อนโยนแผ่ทั่วห้องทุกคนตะลึงแสงนั้นออกมาจากร่างรุซัมนักปราชญ์พูดนี่คือสัญญาณจากอัลลอฮ์การกลับตัวของเขาถูกตอบรับแล้ว ไม่กี่อึดใจนิ้วของรุซัมขยับเขาลืมตาขึ้นช้าๆมองกุนซากุนซาข้ารอดแล้วอัลลอฮ์รับฟังข้า น้ำตาแห่งความสุขไหลจากดวงตาเธอนักปราชญ์พูดนี่คือปาฏิหาริย์แห่งความเมตตาของอัลลอฮ์เขายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ความรักนี้ถูกต้อง รุซัมค่อยๆฟื้นตัวชาวบ้านเรียกเขาว่าชีวิตใหม่เมื่อหายดีเขากับกุนซาสร้างบ้านเล็กๆกลางป่าที่นั่นเต็มไปด้วยความสงบ ทุกเช้าแสงแรกสาดส่องหลังคาบ้านทุกเย็นลมเย็นพัดผ่านใบหน้าทั้งสองใช้ชีวิตด้วยความรักและการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ หนึ่งปีต่อมาพวกเขามีลูกชายชื่อซันมานดวงตาของเด็กมีประกายเดียวกับที่เคยอยู่ในรุซัมและรอยยิ้มเหมือนกุนซา ทุกค่ำคืนใต้แสงจันทร์เมื่อซันมานหลับในอ้อมแขนกุนซาจะพูดกับรุซัมจำได้ไหมว่าความรักของเราทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้อย่างไร รุซัมยิ้มถ้าเรายอมแพ้ตั้งแต่ตอนนั้นซันมานจะไม่มีวันเกิดมาลูกคือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากอัลลอฮ์ น้ำตาของกุนซาไหลแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขความรักนี้คือของขวัญจากอัลลอฮ์รางวัลของความพยายามและความอดทนของเรา ในบ้านเล็กๆกลางป่านกน้อยร้องเพลงทุกเช้าเสียงใบไม้ไหวในลมเย็นทุกเย็นความรักของกุนซารุซัมและซันมานคือหลักฐานของปาฏิหาริย์ที่เริ่มจากเงามืดของชัยฏอนและจบลงด้วยแสงสว่างของอัลลอฮ์ ชาวบ้านเล่าขานกันว่าความรักของกุนซาและรุซัมคือตำนานความรักที่เริ่มจากสิ่งเป็นไปไม่ได้ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์กลายเป็นจริงและตอนนี้ส่องแสงต่อในชีวิตของซันมานตลอดไป